จะบริหารเส้นฟอกเลือดที่แขนท่าไหนจะทำให้เส้นมันโตดีๆ วันนี้เราจะมาแบ่งปันกันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบสาระดีๆในช่องพี่ปุ๊นะคะ ชื่อว่าพี่แนะแนวพี่แนะนำ StylePu ในฐานะที่พี่ปุ๊เป็นพยาบาลไตเทียม ผู้เชี่ยวชาญพยาบาลไตเทียมนะคะ ดูแลผู้ป่วยมาหลายปีมากๆ ทีนี้พี่ปุ๊เห็นปัญหาที่สำคัญอีกหนึ่งข้อก็คือในเรื่องของการบริหารเส้นฟอกเลือดหลังจากผ่าตัด พี่ปุ๊มีความมุ่งหวังว่าคนไข้ทุกคนนะคะที่ไปทำเส้นกลับมาจะสามารถที่จะบริหารแล้วก็ดูแลเส้นที่แขนของตัวเองอะค่ะได้อย่างถูกต้องและเส้นโตสมวัยใช้งานได้ ขออนุญาตใช้คำว่าโตสมวัย ทีนี้การบริหารเส้นเราจะทำยังไงล่ะท่าไหนล่ะ บีบยังไงกำยังไง ยกอะไรบ้าง ที่จะทำให้เส้นมันโต เราจะมาคุยกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ
อันนี้เส้นของลุง
อ่าก่อนอื่นนะคะ พี่ปูอยากจะคุยกันก่อนว่า เวลาที่คนไข้ไปผ่าตัดทำเส้นฟอกเลือดที่แขนเรียบร้อยแล้ว แน่นอนคุณหมอจะให้กลับบ้านถูกไหมคะพอกลับบ้านเสร็จปุ๊บในสองสัปดาห์แรกอ่าในสองสัปดาห์แรก หมอจะนัดดูแผลแล้วก็ตัดไหม เพื่อที่จะดูว่าแผลที่ผ่าตัดไป บริเวณที่ผ่าตัดอะค่ะ เนื้อเยื่อติดกันดีหรือยัง โดยประมาณก็จะสองสัปดาห์ค่ะ ก็จะนัดตัดไหม แต่ก็มีคนไข้หลายๆคนที่ไม่สะดวกเดินทาง อ่า คุณอย่างที่หน่วยพี่ปูเองใช่ไหมคะ อย่างพี่ปูพี่ปูก็จะมีการ อ่า ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งให้คุณหมอที่ผ่าตัดศัลยกรรมหลอดเลือดเนี่ยช่วยประเมินแผล ถ้าสมมติว่าให้ตัดไหมได้ พี่ปูก็จะตัดไหมให้ที่หน่วย คนไข้ก็จะไม่ได้เดินทางไกล แต่ถ้าคนไหนสะดวก พี่ปูแนะนำว่ากลับไปเจอคุณหมอที่ทำเส้นผ่าตัดจะดีกว่านะคะ ต่อมาการบริหารเส้นในช่วง สอง เดือนแรก มันคือพระเอกและฮีโร่ที่จะทำให้เส้นเราโต พี่ปูบอกเลยนะคะว่าผ่าตัดเสร็จปุ๊บ สองอาทิตย์ คุณหมอนัดไปตัดไหมดูแผลเสร็จแล้วถ้าแผลดีไม่มีปัญหาไม่มีติดเชื้อไม่มีบวมไม่มีแดงไม่เจ็บไม่ปวดละ ให้เริ่มบริหารเส้นเลย และทำอย่างสม่ำเสมอในช่วงสองเดือนนี้ เพราะมันคือนาทีทองและฮีโร่มากๆ ถ้าเราบริหารสม่ำเสมอมันจะโต บริหารสม่ำเสมอและถูกวิธีด้วยมันจะยิ่งโต และหลังจากนั้นโดยประมาณสองเดือนครึ่งหรืออาจจะสามเดือน คุณหมอจะนัดไปอัลตราซาวด์และพออัลตราซาวด์ปุ๊บคุณหมอจะบอกว่าเส้นโตดีมากเลยครับ เกินหกมิลเลย ไม่ลึกด้วย เป็นลำเส้นดีมาก เดี๋ยวกลับไปให้คุณพยาบาลแทงเข็มใช้เส้นฟอกเลือดได้เลย เราอยากได้ยินคำนี้ไหมคะ ถ้าเราอยากได้ยินคำนี้ เราก็ต้อง บริหารสม่ำเสมอและถูกวิธีในช่วงสองเดือนแรกก่อนที่จะไปเจอคุณหมออัลตราซาวด์ไม่ใช่ว่าเราไปผ่าตัดกลับมาเสร็จแล้วไม่ทำอะไรเลยดูแลเส้นอย่างดีเดี๋ยวหมอนัดเดี๋ยวหมอนัดรอวันหมอนัดอย่างเดียวพอหมอนัดปุ๊บไปเจอหมอหมออัลตราซาวด์ปุ๊บ คุณป้าครับเส้นไม่โตเลยครับ ขนาดยังไม่ได้เลยครับเดี๋ยวคุณป้ากลับไปบริหารต่อนะครับเดี๋ยวหมอนัดมาใหม่นะครับอีกสักเดือนครึ่งนะครับสองเดือนนะครับ แบบนี้เป็นไงคะเลื่อนเวลาไปอีกก็ต้องกลับมาบริหารเสร็จแล้วกลับมาถ้าบริหารถูกวิธีบริหารได้ดีเส้นโตก็โชคดีแต่ถ้าบริหารแล้วมันไม่สำเร็จ เส้นที่ผ่าตัดไปก็ใช้การไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ใครไปผ่าตัดทำเส้นแล้วมาเจอคลิปพี่ปุ๊คลิปนี้นะคะให้รู้เลยว่า หลังผ่ามาสองอาทิตย์คุณหมอจะนัดดูแผลแล้วก็ตัดไหมให้และในช่วงสองสัปดาห์หลังผ่าตัดเนี่ยถ้าเราไม่มีอาการติดเชื้อ แขนบวมปวดแผล ให้เริ่มบริหารเส้นแล้วนับนาทีทองเลยว่าสองเดือนแรกทำให้ถูกต้องถูกวิธีอย่างสม่ำเสมอและเมื่อครบวันที่หมอนัดไปอัลตราซาวด์เส้นเราจะใช้งานได้ทีนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าเส้นที่ใช้งานได้ และจะทำให้มันโตจะทำแบบไหน อันนี้เป็นเส้นของคนไข้พี่ปูที่หน่วยไตพี่ปูขออนุญาตนะคะ เนื่องจากว่าเป็นคนไข้ใหม่เดี๋ยวพี่ปูจะให้ดูนะคะว่าการบริหารเส้นของคนไข้ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมหลายๆคนบริหารกันอย่างไรขออนุญาตเปิดนะคะมันเป็นคลิปวิดีโออาจจะได้ยินเสียงพี่ปูไม่ชัดเท่าเสียงพี่ปูพูดนะอ่ะ
อันนี้เส้นของลุงทำแขนท่อนล่างเห็นไหมคะอันนี้ข้อศอกนี่มันอยู่ข้างล่างอันนี้แขนเรียกแขนท่อนล่างอันนี้เขาเรียกแขนท่อนบน แล้วรอยผ่าตัดมันอยู่ตรงนี้อ่ะทีนี้เราจะทำเส้นให้มันโตเราต้องบริหารไหนอยู่บ้านลุงทำยังไงทำให้ปูดู แบ อ๋อกำแล้วก็แบแบบนี้ถูกไหมอ่ะทีนี้แบบนี้มันผิดเส้นมันจะ
อ่าทีนี้อย่างที่พี่ปูบอกขออนุญาตนะคะสไลด์เลื่อนที่พี่ปูบอกเห็นไหมคะ คนไข้ของพี่ปูท่านนี้นะคะกลับไปบ้าน ตั้งแต่หลังผ่าตัดเลยบริหารเส้น เหยียดแขนปึ้งกำแบกำแบ ทำแบบนี้ พี่ปูก็จะบอกคนไข้ว่าวิธีแบบนี้ผิดวิธีค่ะ ให้กลับไปกำแบกำแบแบบนี้ เป็นพันๆครั้ง เส้นก็จะไม่โตแล้วดูนะคะ
อันนี้เส้นของลุงทำแขนท่อนล่างเห็นไหมคะอันนี้ข้อศอกนี่มันอยู่ข้างล่างอันนี้แขนเรียกแขนท่อนล่างอันนี้เขาเรียกแขนท่อนบน แล้วรอยผ่าตัดมันอยู่ตรงนี้อ่ะทีนี้เราจะทำเส้นให้มันโตเราต้องบริหารไหนอยู่บ้านลุงทำยังไงทำให้ปูดู แบ อ๋อกำแล้วก็แบแบบนี้ถูกไหมอ่าทีนี้แบบนี้มันผิด เส้นมันจะไม่โต มันเหมือนเรากำมือแบบเนี้ยอ่ะลุงลุงลองกำดิคะกำแบกำแบกำแบ เนี่ยลุงลุงสังเกตเส้นตรงนี้เห็นไหมคะ มันไม่มีการยืดหยุ่นขึ้นมา แต่ถ้าลุงลุงกำแล้วก็ค้างไว้กำค้างไว้ แล้วก็เกร็งนับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เก
เกร็งแรงๆแปดเก้าสิบ
เนี่ย
เนี่ยเส้นตรงนี้มันจะตึงขึ้นมาอ่ะเอาใหม่
เห็นไหม
เห็นไหมคะ นี่แหละลุงลุงเห็นไหมเนี่ยมันตึงๆอ่ะลุงลุงกำแล้วก็เกร็งไว้ค้างไว้
นี่
นี่ลำตรงเนี้ยถ้ามันตึงขึ้นเนี่ยมันตึงขึ้นเนี่ย
อ่ะเห็นไหมคะ ก็คือในคลิปนะคะ คุณลุงกำแบกำแบแบบนี้อยู่ที่บ้าน พี่ปุ๊บอกว่ากำแบบนี้ผิดวิธีค่ะคุณลุงเส้นไม่โต เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เส้นโต step แรกคือ เรากำแล้วเราจะต้องค้างไว้กำค้าง หรือที่เรียกว่าเกร็งบางที ถ้าใช้คำว่าเกร็งเราอาจจะแบบเอ๊ะต้องเกร็งยังไงนึกออกไหมคะพี่ปุ๊ก็เลยจะใช้คำว่ากำแล้วก็ค้างไว้แล้วก็เกร็งแขน แล้วก็เนื้อนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบวิ เสร็จแล้วก็ปล่อยมือ อันนี้นับเป็นหนึ่งครั้ง เพราะเวลาที่เราเกร็งในคลิปจะเห็นใช่ไหมคะว่าลำเส้นเลือดเราอะค่ะ มันจะตึงตัวขึ้นมาทำให้เราเห็นแบบโอ้เห็นนูนเป็นเส้นเลือดเลยถูกไหมอันนี้คือวิธีเบื้องต้น ถ้าสมมติว่าเราอะอยู่ในที่ที่ไม่พร้อมที่จะบริหารเส้นหรือว่านั่งอยู่บนรถแล้วไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นวิธีเบื้องต้น แต่ทีนี้ถ้าจะเอาแบบครบ step วิธีที่ถูกต้องเลย ภาษาพยาบาลเขาจะเรียกว่า whole arm exercise ก็คือการบริหารแขนทั้งส่วนเลย ให้ได้ถูกต้อง วิธีการทำยังไงอ่าสมมติแขนอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เส้นที่ทำมา ให้กำอ่ากำเสร็จแล้วปุ๊บ เราใช้มืออีกข้างนึงค่ะ ช่วยกำเหนือบริเวณที่เราทำเส้นนะคะ เบาๆข้างบน เสร็จแล้วก็ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปล่อย ปล่อยทั้งมือที่กำแล้วมือมือแขนข้างที่ทำแล้วก็มือที่ใช้กำต้นแขน หรือบางคนจะกำแล้วใช้สองนิ้วไปกดเหนือเส้นฟอกเลือด เพื่อช่วยเกร็งแบบนี้ก็ได้ แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หรือหลายๆคนอาจจะใช้เครื่องมือเป็นตัวหนีบแบบนี้ อ่า หนีบอย่างนี้ พอเราเหยียดใช่ไหมคะ อ่า แล้วเราก็บีบ เห็นไหม มันจะเกร็งได้มากกว่า เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันจะออกแรงได้มากกว่า หรือบางคนอาจจะยกดัมเบลหรือขวดน้ำ ต้องแนะนำนะคะว่าขวดน้ำหรือดัมเบลที่ใช้น้ำหนักไม่ควรจะเกิน สอง กิโล เพราะถ้าเกินนี้มันจะทำให้เส้นเกิดความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นไม่ควรจะเกิน สอง กิโล ขวดน้ำเราก็ใช้ขวดน้ำใหญ่ใช่ไหมคะ หนึ่งจุดห้า ลิตร เห็นไหมอ่า เราก็จับมาแล้วก็ยกแล้วก็เกร็ง สำคัญคือค้างไว้และนับ หนึ่งถึงสิบ พอได้ไอเดียนะคะ เสร็จแล้วทีนี้อันนี้พี่ปุ๊ฝากอีกทริคหนึ่งสำหรับคนไข้ที่ ไม่มีแรงกำ ไม่มีแรงกำตัว hand grip อ่ะ อันนี้เรียกว่า hand grip นะคะ ไม่มีแรงกำตัว hand grip exercise ไม่มีแรงยกดัมเบล รู้สึกว่าเกร็งมือแล้วมันเมื่อย ไม่มีแรงจะบีบ พี่ปูก็จะแนะนำคนไข้ให้ใช้วิธีการดึง ดึงเหมือนชักกระเยอะค่ะ ก็คือเอาเชือกอะค่ะ ผูกไว้ที่ พี่ปูจะบอกคนไข้พี่ปูนะ ผูกตรงขาโต๊ะที่มันแข็งแรง ผูกตรงกลอนประตูที่มันแข็งแรง แล้วก็ทำที่จับ อ่า เสมือนว่า อ่า พี่ปุ๊ขออนุญาตหาเชือกก่อน มองหาเชือก อ่า เสมือนว่า อ่าเนี่ย เป็นเชือกแบบนี้ใช่ไหม ผูก เสร็จแล้วมือเราก็จับแบบนี้แล้วก็ดึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คือทำให้ให้บริเวณแขนนะคะ มันเกิดการเกร็งลำเส้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ปูฝากทริคไว้ว่า ถ้าอยากให้เส้นที่แขนโตจะต้องหลังผ่าตัดเสร็จแล้ว คุณหมอนัดดูแผลสองอาทิตย์ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องปวด ไม่มีปัญหาเรื่องบวม ไม่มีปัญหาเรื่องติดเชื้อ ในนาทีทองสองเดือนนี้ให้บริหารเส้นอย่างสม่ำเสมอ แล้วไปอัลตราซาวด์ตามนัด รับรองเส้นใช้งานได้ ทีนี้การบริหารเส้นจะต้องบริหารให้ถูกวิธี ซึ่งท่าที่พี่ปูให้ก็จะมีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า whole arm exercise ก็คือบริหารทั้งต้นแขน หมายความว่าเรากำแขนข้างที่ทำเส้น มืออีกข้างนึงเอามากำต้นแขนเบาๆ แล้วก็บีบเกร็งร่วมกันค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบ หรือจะใช้ตัว hand grip exercise ลูกบีบ ใช้ลูกบีบยางก็ได้ หรือจะใช้ตัวบีบแบบนี้ เข้ามาช่วยเกร็งบีบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช้มือจับด้วยก็ได้ หรือไม่จับก็ได้ และ ยกดัมเบล หรือขวดน้ำไม่เกิน สอง กิโล ยกแล้วก็เกร็ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช้มือช่วยพยุงต้นแขนได้ และทั้งหมดวิธีที่พี่ปุ๊พูดมา หากไม่มีแรงจริงๆ ค่อยใช้เทคนิคที่พี่ปุ๊แนะนำนั่นคือการผูกเชือกยึดกับประตูหรือต้นขาแล้วใช้มือดึงเชือกแบบนี้ เพื่อใช้แขนข้างที่ทำเส้นนะคะ ดึงเพื่อให้เกิดการเกร็งใช้หลักเดียวกันเลย ดึงมาแล้วเกร็งไว้นับสิบ ค้างไว้นับสิบแล้วก็ปล่อยมือ ให้ทำแบบนี้นะคะ เสมือนกินยา นั่นหมายความว่าทำหลังอาหารเช้า ทำหลังอาหารเที่ยง ทำหลังอาหารเย็น และทำก่อนนอน แบบนี้เรียกว่าสม่ำเสมอทั้งวัน ไม่ใช่วันนี้ทำพรุ่งนี้หยุดมะรืนทำ มะรุ่งหยุดมะลื่นทำ แบบนี้เส้นไม่โต ถามว่าทำกี่ครั้ง พี่ปูจะบอกเลยนะคะว่าไม่สามารถบอกได้ว่าควรจะทำกี่ครั้ง เพราะไม่มีทฤษฎีแบบ รันเป๊ะๆ แต่ถ้าให้พี่ปูแนะนำ พี่ปูจะแนะนำคนไข้ว่า พี่ปูอยากให้นับนะ หลังอาหาร ห้าสิบ ครั้ง ก็ทำไปเลย เช้า ห้าสิบ เที่ยง ห้าสิบ เย็น ห้าสิบ ก่อนนอน ห้าสิบ ก็จะได้ละ สองร้อย ครั้งต่อวัน เสร็จแล้วเราก็จะมาประเมินเส้นเราเองอะค่ะว่า โอ้ ให้คุณพยาบาลช่วยดูให้อะลำเส้นเริ่มขึ้นละ เริ่มเห็นละ แปลว่าอะไรคะ สองร้อย ครั้งต่อวันเหมาะกับเรา เราก็กลับไปทำแบบนี้สม่ำเสมอค่ะ เช้า ห้าสิบ เที่ยง ห้าสิบ เย็น ห้าสิบ ก่อนนอน ห้าสิบ เห็นไหมคะ การนับมันมีประโยชน์แบบนี้ แต่ถ้าเรานับไปแล้ว สองร้อย แล้วคุณหมอบอก อุ้ยเส้นไม่ขึ้นเลยคุณตา แต่ต้องทำถูกวิธีด้วยนะ ก็ไปเพิ่ม อาจจะเป็นเช้า เจ็ดสิบ เที่ยง เจ็ดสิบ เพิ่มขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็คือเพิ่มปริมาณจำนวนครั้งให้มันเพิ่มขึ้น เราจะได้รู้ว่าเส้นเราโตในการบริหารเส้นกี่ครั้งต่อวัน บางคนทำเป็นพันนะคะ แต่ถ้าทำเป็นพันแบบกำแบกำแบแบบนี้ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นฟังคลิปพี่ปุ๊แล้ว ใครที่บริหารเส้นผิดวิธีอยู่ ค่อยๆปรับเปลี่ยน แล้วทำให้ถูกต้อง ทำให้ถูกต้องเสร็จแล้วทำให้สม่ำเสมอ แน่นอนเส้นจะโตและใช้งานได้ดีแน่ๆ ฟังคลิปนี้แล้วเกิดสาระเกิดไอเดียมีประโยชน์อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจพี่ปูด้วย หรือใครมีเทคนิคแบบไหนที่ทำบริหารแล้วเส้นมันโตดี พิมพ์บอกพี่ปุ๊บอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาดูคลิปพี่ปุ๊ย้อนหลังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งสวัสดีค่ะ